สวัสดีครับทุกท่าน อันนี้ผมก็ พาทุกท่านมารับชมปุ๊บนี่ฮะ ผมได้สั่งซื้อของสำหรับ จัดการรถมอเตอร์ไซค์คันโปรดของคุณภรรยานะครับ ผมก็จะสั่งซื้อไอ้เจ้านี่นะฮะมาใน แอปออนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่ามันคืออะไรนะฮะ นี่ครับ โซ่สเตอร์หลัง แล้วก็สเตอร์หน้านะฮะ ทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท สเตอร์หน้าจะใช้เป็นรุ่น สิบสี่ ฟันนะ สี่สองแปด คือขนาดโซ่ สี่สองแปด นะฮะความใหญ่ถ้า สี่สองศูนย์ โซ่จะเล็ก สี่สองแปด โซ่จะใหญ่นะครับผมใช้ สี่สองแปด แล้วก็ข้างหน้าจะเป็น สิบสี่ ที ที ก็น่าจะมาย่อมาจาก ที หรือว่าแค้วหรือว่าฟันนั่นเองนะฮะ ข้างหลังนี่ ก็เป็น สามสิบห้า แค้วนะฮะ สี่สองแปด เหมือนกันนะครับมันจะมีขนาดเหมือนกันคือสั่งมายกเซตยกชุดเลยนะครับ ซื้อในแอปนะฮะเซตนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บวกส่งใส่ส่วนลดแล้วประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนนะฮะ สลักออกก่อนเลย หมุนเอาฝาครอบสเตอร์หน้าออกก่อนนะครับ นี่ แล้วเราก็จะเจอชุดสเตอร์หน้านะฮะชุดนี้ นี่ครับเราต้องดันออก หมุนหาล็อก นี่ ตัวนี้ออกได้แล้ว ก็เอาตัวสเตอร์ออกชุดสเตอร์ออกฟุบ นี่ครับส่วนมากสเตอร์หน้าจะไม่ค่อยเป็นไรนะฮะแต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันจะได้เป็นชุดใหม่ทั้งชุดนะครับ นี่ครับชุดตัวใหม่นะฮะ เอานี่ปาด ดูเทียบกัน นี่ครับ ตัวใหม่กับตัวเก่า นะ ใส่เข้าไปนะครับ จะทำความสะอาดก็ได้ไม่ไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่แต่ว่าผมจะเคลียร์ พวกเศษจระบีตรงนี้ออกหน่อยนึงนี่ครับจะเป็นพวกดินพวกจระบีนี่ครับ เคลียร์ออกนิดนึง ตัวนี้เวลามันตะกุยดินตะกุยอะไรก็จะคาอยู่ตรงเนี้ย นี่ อันนี้คือเรา ทำกันเองง่ายๆนะฮะที่บ้านนะครับ ใครก็สามารถทำได้ ถ้าดูวิธีการเปลี่ยนแบบนี้แล้วนะครับ อ่ะผมก็จะใส่นี่เข้าไปนะครับ หมุนหาล็อกจะมีล็อกของเขาอยู่ เนี่ยจะมีล็อกของเขาอยู่ แกะออกเลยครับ นี่ฮะโอ้ดูผมให้ดูครับของเก่ากับของใหม่ ฟันมัน แทบจะไม่มีแล้วมันล้มเลยนี่ระนาดหมดแล้วนะครับเนี่ยใช้จนชนิดที่ว่าคุ้มแล้วนะครับ คุ้มมากๆแล้วนี่ฟันของแท้ของใหม่มันต้องเป็นแบบนี้นะครับทุกท่าน ส่วนอันนี้ <laughs> ดูครับ โอ้โห ใช้คุ้มเกินคุ้มนะทุกท่าน เอา แล้วก็ ใส่ลงไปเลยครับด้วยน็อตนี่ฮะสี่ตัวเมื่อกี้เราก็ดึงลงมาปุ๊บ เห็นไหมวางเลยเลยมันจะมี คว่ำกับหงายแบบนี้นะฮะเราหงาย ฟึบนี่ครับผม แล้วก็หมุนน็อตไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีจาระบีก็ใส่จาระบีหน่อยแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะ หมุนครับทำการหมุนน็อตเข้าไป หมุนน็อตเนี่ยให้แน่นต้องหมุนตรงข้ามกันนะครับ อย่าหมุนตรงข้ามจะแน่น จะเข้าพอดีกันเลยสองฝั่งมันจะลงพอดีกัน ปึ๊บ อ่าพอตึงมือปุ๊บเราค่อยไล่อัด อัด อัด โอเคนะตอนนี้เราได้เปลี่ยนสเตอร์ เรียบร้อยแล้วนะฮะโซ่เราก็ จะเอาโซ่ออก เขาจะมีล็อกของเขาอยู่ ที่เป็นกิฟนะฮะเราก็เอากิฟล็อกตัวนั้นนี่ฮะลักษณะกิฟ มองเห็นไหมเอ่ยนี่ มันจะมีอยู่นะ ตัวหนึ่ง เราก็ใช้ครีมเลยแหลม อืมหลุดแล้ว นี่ครับลักษณะกิฟ แล้วก็เอาตัวนี้ออกเลยนี่เห็นไหมฮะ จะเป็นข้อต่อ แล้วก็ดึงออกเลยข้อต่อฟึบ นี่ครับ แล้วเราก็เอาออกเลย อันนี้จะเป็นโซ่ของเดิมนะครับ ส่วนของใหม่นี่ครับ ตัวนี้ไม่ได้โยนไปทิ้งใช้ตัวนี้แทนนะครับ ของใหม่มาแล้วของเก่าทิ้งไปเลย ฟับนี่ของใหม่เข้ามาแล้ว นี่ครับพอเราใส่สเตอร์ตัวนี้เข้าไปแล้วนะฮะ ก็จะมีกิฟล็อกของเดิมเขานะครับ สวมเข้าไปนี่ครับ หันฟุบเข้าให้ได้ก่อน ตอนแรกรูจะยังไม่ตรงกันนะครับแล้วก็หมุนฟับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเลยจุดนี้หมุนฟุบ เห็นไหมมันจะพอดีแล้วทีนี้ หลังจากนั้นเราก็ ใช้น็อต ล็อกตัวสเตอร์ กับกิฟ นี่ หลังจากนี้เราก็นำ ล้อกลับมาประกอบเลยนะครับ ล้อกลับมาประกอบไว้เหมือนเดิมก่อน ใส่เบรก ฟึบ เราก็จะใส่ตัวล็อก พอเราปรับระยะได้ตามตำแหน่งแล้วฮะเราอัดแน่นเลยนะครับ อัดแน่นเลย อัดล้อแน่นเลย เราต้องใส่เกียร์ เรายังไม่ได้อัดข้างหน้านะครับต้องอัดตัวข้างหน้าที่จับสเตอร์หน้าให้ ให้ได้ก่อนให้แน่นก่อนนะครับ ยันล้อไว้ อืมนี่ครับ อืมอ่ะ เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้โซ่สเตอร์ชุดใหม่แล้วนะครับประกอบฝาหน้าคืน ปึ๊บนาน ทีนี้ก็ฟึบ นี่ เดี๋ยวค่อยหยอดน้ำมันนะครับเทส โอเคครับสำหรับภารกิจการเปลี่ยนโซ่สเตอร์ ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะลองไปทำกันเองนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย